สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเดิมค่ะ มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 6 สิงหาคม พศ 2563 ค่ะ ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะแปลกใจนะคะ วันนี้อาจารย์อยู่ต่างจังหวัดค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยนะคะ หลังจากที่หลาย ๆ ท่านที่ติดตามชมรายการของอาจารย์ก็ไม่ได้เห็นคลิปมาหลายวันนะคะ เนื่องจากอาจารย์ติดภารกิจค่ะ มีทั้งงานบุญนะคะ แล้วก็ทำงานด้วย แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาอ่านรายการเลยนะคะ ต้องกราบขออภัยสำหรับ สมาชิกทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์นะคะ แต่ อาจารย์ก็มีตัวเลขที่ให้ทีมงานนะคะ วางไว้ให้อยู่แล้ว แปะไว้เป็นลิงก์สั้นๆนะคะ แต่ทุกคนก็ได้รับความเฮงความปังกันไป หลาย ๆ ท่านก็ได้โชคใหญ่โชคเล็กก็มีนะคะ ตามแล้วแต่ตามกำลังเรานะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงนะคะ ดาวดวงแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาว 3 ค่ะ หรือดาวอังคารนะคะ อยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่ 9 นะคะ มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ ดาว 5 นะคะ หรือดาวพฤหัสบดีค่ะ อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้านวางนะคะ และยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ ดาว 7 ค่ะ ดาว 7 หรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 5 หรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง และยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวที่ 4 ประจำวันนี้นะคะ คือดาว 8 ค่ะ ดาว 8 หรือดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นมหาเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่ 1 มีดาว 6 หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวที่ 5 ประจำวันนี้คือดาว 9 ค่ะ ดาว 9 หรือดาวพระเกตอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่ 9 มีดาว 4 หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะ และดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ค่ะ ดาว 6 นะคะ หรือดาวศุกร์ค่ะ อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่ 2 นะคะ มีดาว 3 หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางค่ะ ดาวเด่น 6 ดวงประจำวันนี้นะคะ อาจารย์ขอทวนนิดนึงเพราะว่าไม่มีป้ายกระดานตัวเลขนะคะเผื่อทุกท่านฟังไม่ทันเพราะอาจารย์พูดเร็วด้วยนะคะ ก็จะมี 8 3 9 5 7 6 นะคะ 6 ดวง วันนี้อาจารย์แอ้ให้เน้น 4 ดวงนะคะ เด่นเลยก็คือ 6 7 8 9 ค่ะสำหรับท่านที่ชอบตัวเดียวนะคะ อาจารย์แอ้ให้พิเศษคือ ดาว 6 ค่ะ ทุกท่านสามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้เลย หรือนำไปจับคู่ 2 คู่ 3 ไว้เป็นแนวทางได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะ เพราะอาจารย์แอ้ยังอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ก็ใครที่อยากจะเข้าไลน์กลุ่มก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะคะ แอดไลน์มาที่ @โหราพารวย88ค่ะ ก็แจ้งทีมงานนะคะว่าขอเข้าห้องกลุ่มไลน์อาจารย์แอ้นะคะ ก็ ทักทายกันได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ